ไม่อยากอ่านเก้ารอบตอนนี้ก็ปวดอยู่เลยผมอยากทำเลยอ่ะ
เออ ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันเยอะมาก หนูจะลงไปเอาหนังยาง
หนังยาง
มานี่ก่อน
มานี่ก่อนมานี่ก่อนแป๊บเดียว
มานี่ก่อน
หนูยังไม่พร้อมทำเลย
เดี๋ยวก่อนคุยกันก่อนยังไม่ได้ว่าอะไรเลยนี่เราไปเที่ยวพัทยาเพิ่งกลับมาใช่ไหมคะแล้วก่อนหน้าเกณฑ์ก็ป่วยใช่ไหมคะหยุดเรียนมากี่วันแล้วก็ไม่รู้ รู้ไหมปกติเนี่ยอยู่โรงเรียนอ่ะคุณครูให้อ่านดรุณมันละกี่รอบ ไปถึงโรงเรียนหนึ่งรอบตอนบ่ายหนึ่งรอบกลับมาบ้านเขียนสั่งมาม้ามาว่าให้อ่านกับลูกอีกหนึ่งรอบวันหนึ่งแปลว่าต้องอ่านดรุณสามรอบเราหยุดมาแล้วกี่วัน
สาม
สามวันเพราะฉะนั้นต้องอ่านดรุณกี่รอบ
สาม
สามได้ยังไงอ่ะสามบวกสามเจ๊เอานิ้วมืออีกสามเป็นกี่รอบ
เก้า
เก้ารอบ
หนูไม่อยากอ่านเก้ารอบอ่ะ ไม่อยากอ่านเก้ารอบ
ไม่ได้ให้อ่านรวดเดียวทีเดียวแต่ว่ามันต้องทำเข้าใจปะเมื่อเช้าอ่ะเล่นคิสขับก็ตั้งเยอะรวดเดียวสามชั่วโมงทำได้ไหม
ตอนนั้นปวดหัวไหม
ปวด
ฮะ
ตอนนี้ก็ปวดอยู่เลย
เออ เป็นอะไรตอนเนี้ย
ปวดหัวมาก
ปวดหัวอะไร
เดี๋ยว
แล้วเมื่อกี้ยังออกไปวิ่งจะ
ตอนเวลาเล่นเนี่ยไม่เห็นมีบ่นจักติดอิดออด
ตอนนี้เป็นอะไรบอกก่อนเป็นยังไงอาการ
อืมเพราะว่า การบ้านมันเยอะมากหนังสือจะมันก็ไม่รู้กี่รอบ
แล้วหนูเป็นอะไร แล้วหนูเป็นอะไรตอนเนี้ย
หนูปวดหัว
ปวดหัวเหรอ
เกณฑ์เกณฑ์
เอ๊ะแต่ตอนเมื่อเช้าเป็นไงอ่ะเล่นเล่นปวดหัวไหม
เออ ไปคิสคลับตั้งแต่แปดโมงเช้า
เออ
เล่นจนถึงสิบเอ็ดโมงไม่มีบ่นสักคำเดียว
บ่นไหมตอนนั้นอ่ะ
ตอนนั้นน่ะมันเล่นสปายอยู่เลย
อ๋อ
แต่มาม่า
ไม่แต่ถ้าเกณฑ์ไม่ทำตอนเนี้ยพรุ่งนี้เกณฑ์ก็จะต้องทำทั้งหมดสิบสองรอบ
ใช่ คือเราอะไม่ได้หมายความว่าให้ทำทีเดียวไงทยอยทยอยทีละหนึ่งแผ่น ในตอนนี้หนึ่งแผ่นใช่ปะ ตอนค่ำๆอีกหนึ่งแผ่น
อืม
พรุ่งนี้อีกหนึ่งแผ่นก็จะจบพร้อมไปโรงเรียนวันจันทร์พอดี
แล้วดารุณเก้ารอบอ่ะ
เออก็วันนี้สามพรุ่งนี้เช้าอีกสามพรุ่งนี้บ่ายอีกสาม
ไม่
เป็นอะไรอ่ะได้ไหมล่ะฮะ
ไม่มันเยอะมาก
อ๋อเออ
อ๋อแล้วอันนี้อันนี้อันนี้จะเริ่มทำเมื่อไหร่ดีอะ
ทั้ง
ก็ทำตอนนี้ก่อนหนึ่งแผ่นไง
ทำตอนนี้หนึ่งแผ่น
แล้วก็จะได้พักไปเล่น
ที่เหลือมันจะได้ไม่ท้อไงจะได้ปวดหัวน้อยลง
อืมอ่านทำไมไม่ทำทำอันนี้ เนี่ยอันนี้แผ่นแรก
แล้ว
เออหนูอยากทำเลยอะ
เมื่อกี้จะทำ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามัน เยอะมาก
ก็ทยอยท
ไหวไหมไหวไหม
ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวเลยเหรอทำไมอ่ะ
มันเยอะไง
ก็นี่ไงทำหนึ่งแผ่นแล้วมันก็จะเหลือแค่สองแผ่นมันก็จะน้อยลง โอเคไหม
ไม่
แล้วทำไงอ่ะไม่ต้องทำเหรอ
เวลาออกไปเลยดีกว่าป๊าป๊าปะจะได้ไม่ต้องทำการบ้านดีไหมไปลาออกจากโรงเรียนเลย
ฮะ
เลิกทำการบ้านตลอดชีวิต เอาไหม
งั้นอย่างนี้ดีกว่าไหมเดี๋ยว
เอา
เราเราพักหายเหนื่อยแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ทยอยทำดีไหม
ไม่
ฮะแล้วดูทำไงอ่ะเอาไงอ่ะ
ำงั้นจะให้เกณฑ์เกณฑ์คุยกับคุณครูเองนะ
อืม
ถ้าไม่มีการบ้านส่งคุณครูดุไหม
เอามาส่งไปแบบนี้เลยนะส่งคุณครูไปแบบนี้คือคุณครูคะ เขียนไปเขียนโน้ตเกณฑ์ไม่ยอมทำการบ้านค่ะ มาดีโอเคไหม อ้าวแล้วจะเอาไงดีอ่ะ
แล้วทำไงอ่ะ
ว่าครูว่า
อ้าวก็ครูครูว่าก็ต้องทำให้เสร็จไงแต่ว่าค่อยๆทำ
ทยอยทำดีไหม
เราต้อง
ทำตอนนี้เลยแผ่นหนึ่ง
เราต้องมาเริ่มเลยโอเคไหม
เอาไหมทำแผ่นหนึ่งก่อน
ก็
อ่ะ
โอเคโอเคเก่งม
ทำแผ่นหนึ่งแล้วไปพัก
อ๋อเก่งมากเออ
าก เก่งมาก
เอาร้องไห้เหรอ
เก่งมากโอ้โอ้
แล้วทำไมอ่ะ
แล้วหนึ่งแผ่นไงช่วยหมามาช่วยโอเคปะ ครับโอเคไหมโอเคไหม กระดิกกระดิกกระดิก กระดิกกระดิกโอเคนะ หมดล้อ
เวลามีงานเยอะๆเกสไปร้องไห้กับคุณครูแบบนี้บ้าง ได้ไหมบอกหนูปวดหัว
เอา
อ่ามาทำกันก่อนนะ เอามาลุ้นกันว่าเกณฑ์เกณฑ์จะทำเสร็จไหม มีเวลาถึงพรุ่งนี้เนี่ยพรุ่งนี้วันอาทิตย์อยู่อะ
เนาะ โอเคนะ
โอเคไหมค่อยๆทำเนาะเก่งจังเลยนะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทำทำทำแล้วก็พักๆนะ
โอเคไหม
จะได้ไม่เครียด
เนาะ
นะ
เก่งมาก
ตบเบอร์ตบเบอร์
ถือว่ามันเป็นเกมเป็นเกม
เออ
mission complete แรกคือต้องทำการบ้านหนึ่งแผ่น เสร็จแล้วอ่ะรางวัลคือได้ไปเล่น
เออ
พอเล่นเสร็จรางวัลหมดก็เลยกลับมาทำใหม่โอเค
โอเค กลับมาทำแล้วจะได้ไปเล่นต่อ โอเคปะ mission เป็นเกม
โอเคไหม
อันนี้ด่านแรก
ดีไหม
โอเคไหม
ได้แล้ว
ไหน
เรา
หนึ่งแผ่น
ด่านแรกยากไหม
ต้องเก็บเลเวลเรื่อยๆนะ
อ่ะให้เลือกเอาเอาแผ่นไหนอ่ะโอ้ผสมสระแล้วนะทอเอเท
ไม่เป็นไร อ๋อนี่อนุบาลสองนะเกณฑ์นะอื่มเอาอันไหนก่อนอ่ะเลือกเลย
ใช นี่ เอาไหนก่อนจิ้ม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 
เอาเอากล่องดีกว่ากล่องดีกว่าเขียนน้อยเออ
อุ้ยอันนี้นี่เขียนไหนเอาไหมอ่ะไม่เอาเหรอเอายากๆเหรอ
เอา
เอาไหนอุ้ยนี้แค่ใส่เครื่องหมายโยงเส้นเองนะ
ตอนนี้
โอเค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 มามามา
เออ
มันมีอีกด้านด้วย
โอ้โหง่ายๆอยู่ข้างหลังก็ง่ายโอ้โห
อ๋อ เออให้เจเจสอนให้เจเจสอนไป
เยี่ยมเยี่ยม สอนอ่ะ
นี่
เจเจ
สอน
mission แรก
มาสอน
โอเคปะ
เลิกเลิกเลียขี้มูกเลิกเลียขี้มูกเค็มเค็ม
นี่
หนูต้องคิดว่าลูกตัวเองไม่เค็ม
อ๋อหายปวดหัวแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หายปวดหัวแล้วเนาะ หายแล้วโอเค
ถ้ากินน้ำมูก
อย่า
แล้ว
มันจะ
เครียดอย่าเครียด
ไหนเป็นเจเจสอน
หายก่อน
อ่าเจเจสอนอ่าให้เจเจ
อ่ะ
ถ้ากินน้ำมูกมันจะหาย
สอน
เออ
อ่ะโอเคแล้วมาลุ้นกันนะคะว่าเกณฑ์จะได้ไหมอ่ะวันนี้ bye bye แล้วค่ะ หายเครียดแล้วเหรอ อ่ะเมื่อกี้เครียดนะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย